Let's go!
เลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวคุณ เซอร์คัต ออเรนทัมพลัส บาย คุณชายใหญ่ ท็อปโมเดลไทยแลนด์ เวทีเด็กและเยาวชนที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในประเทศไทย สนใจร่วมทีมโทร 0917929936 จุดประกายความเปลี่ยน บ่งบอกความเป็นตัวคุณ G Ultimate ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ ครบเครื่องเรื่องงานแต่ง สนใจโทร 098-278-5123
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Update กับดิฉันนริ siravaraporn นพรัตน์ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานวันสถาปนาครบรอบ 87 ปี ของสมาคมชมรมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่แขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพนี่เองค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้มายืนตรงจุดนี้ที่ดิฉันได้ยืนมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น แล้วก็แน่นแฟ้นเป็นปึกแผ่นของคนใต้มารวมกันอยู่ที่นี่กันมากมายเลยทีเดียว ส่วนภาพบรรยากาศที่จะได้ไปชมนั้นเป็นอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูดไปเมื่อกี้นี้ เราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีวันสถาปนาสมาคมชาวปักษ์ใต้ครบรอบ 87 ปี และแถลงข่าวงานประเพณีวันสารทเดือน 10 ครั้งที่ 21 ในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม พลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญ นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดงานวันสถาปนาสมาคมครบรอบ 87 ปี ทั้งนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกจำนวน 87 ทุน จากนั้นก็ได้มีงานแถลงข่าวการจัดงานร่วมกับประธานฝ่ายต่างๆ และเปิดแถลงข่าวงานวันสารทเดือน 10 สำหรับงานประเพณีวันสารทเดือน 10 ประจำปี 2562 จะเริ่มงานตั้งแต่ระหว่างวันศุกร์ที่ 20 ถึงวันเสาร์ที่ 28 กันยายน รวม 9 วัน 9 คืน มีการแสดงหนังตะลุงและมโนราจากปากใต้ พร้อมทั้งคอนเสิร์ต ศิลปะจากปากใต้ และการประกวดอาหารปากใต้ ทั้งนี้ยังมีการแข่งกีฬาฟุตบอล โดยความครื้นเครงเหล่านี้จะอยู่ตรงวันสุดท้าย คือจะจัดให้มีพิธีชิงเปรตโดยสมาคมชาวปากใต้ ในการนี้ทางสมาคมก็ได้แถลงข่าวขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจให้มาร่วมสนุกกันในงานสารทเดือน 10 ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญพี่น้องที่รับชมรับฟังทุกท่านครับ สารทเดือน 10 สมาคมชาวปากใต้ในปีนี้ เริ่ม 20 กันยายนถึง 28 กันยายน วันแรก พิธีเปิดงานแห่มรับ ประกวดมรับ ประกวดอาหาร วันสุดท้าย 28 พิงเปรตทำบุญ วันสุดท้ายขอเรียนเชิญพี่น้องชาวใต้ต้องมาอยู่แล้วนะครับ พี่น้องชาวใต้ที่ไม่ชาวใต้ก็ มาร่วมงานดูสืบสานประเพณีทำชมชิมอาหารชอบชิมชมอาหารใต้ ของใต้นะครับสินค้าของพื้นเมือง ศิลปะดนตรีปักใต้ ขอเรียนเชิญพี่น้องครับ 20 ถึง 28 กันยายนเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญพี่น้องชาวปากใต้และก็พี่น้องใกล้เคียงนะครับ ในวันที่ 20 ถึง 28 กันยายนนี้ ยิ่งใหญ่ที่สมาคมชาวปากใต้ ชิมช็อปเชิญร่วมทำบุญในงานศาสตร์เดือน 10 นะครับ ปีนี้ยิ่งใหญ่มีศิลปิน มโนราหนังตะลุงพร้อมครับ ก็เรียนเชิญทุกๆท่าน โดยเฉพาะผู้ที่ให้การสนับสนุนกับงานศาสตร์เดือน 10 นี้ ขอขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ร้อยจังโอ้ร้อยจังโอ้
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม ต้องขอบอกเลยค่ะว่ารู้สึกได้เลยถึงความอบอุ่น และก็รักใคร่สามัคคีของสมาคมชาวปักใต้ค่ะ ยังไงดิฉันต้องขอฝากงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีศาสตร์เดือน10ในเดือนหน้าไว้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ IPM Update ลงแล้วค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Sir Class Oriental Plus by คุณชายใหญ่ G Ultimate Top Model Thailand และที่รัก Wedding Studio IPM สื่อสร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ดิฉันอลิ siravaraporn และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ